เหมือนซูเปอร์แมนเลย จะบอกว่า ประสบการณ์เช้านี้เป็นเช้าที่ รู้สึกได้เรียนรู้แล้วก็โตไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ ก็ ตอนเช้าหนูไปตักบาตรไหมคะแต่ว่าครั้งนี้เป็นคนเดียวเพราะว่า แม่หนูตื่นไม่ไหวแล้วก็พ่อหนูไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพตอนนี้หนูก็ เอาง่ายๆว่าหนูเอาไปคนเดียวพี่หนูก็นอนอยู่แล้วก็อันนี้เล่าแบบเป็นประสบการณ์แบบอุทาหรณ์ของตัวเองนะก็คือ หนูไปเห็นแบบว่าแม่ลูกกลุ่มแม่ลูกใช่ไหมหนูก็สงสารน้องคือหนูก็แบบเห็นใจน้องอ่ะหนูก็เลยแบบว่า อยากจะลองสักครั้งในชีวิตที่พาน้องเขาไปซื้อของอะไรเงี้ยเนี่ยในแบบร้านสะดวกซื้อใช่ไหมก็เลยพาน้องเขาไป แล้วจริงๆหนูก็เอะใจอยู่แล้วแหละว่าทำไมเด็กตัวเล็กๆถึง อยากซื้อของใช้ในบ้านอ่ะแล้วคือน้องอะเด็กมากจนแอบคิดอยู่ว่าเฮ้ย น้องมันแปลกๆอะ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรไงไม่ได้คิดมากก็โอเคงั้นก็ซื้อของให้น้องไปซื้อจนพี่พนักงานอ่ะเขาเริ่มเอะใจแล้วเขาก็มาพูดกับหนูว่า หนูไม่ต้องซื้อให้เขาเยอะแบบว่าน้องเขาแบบตั้งใจจะซื้อเอาแบบเอาเงินหนูอะไปเป็นทุนซื้อแล้วก็ เอาไปขายต่อวันนั้นไงหนูก็แอบแบบ อึ้งอะแล้วหนูก็ จริงเหรอคะ อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย หนูก็แบบตกใจมากคือหนูไม่คิดว่าหนูจะเจอจริงๆอะแล้วหนูก็เจอ แล้ว ไม่คิดว่า จะโดนเด็กหลอก <laughs> แต่ว่าแบบหันไปบอกน้องคือน้องอะจ่อยไปแล้วไงพอน้องรู้แล้วไงว่าน้องจะทำอะไรใช่ปะน้องก็แบบบอกว่า น้องก็จ่อยน้องนิ่งเลยหนูก็เลยหันไปบอกน้องว่าแบบพี่ไม่โกรธนะแบบว่าหนูแบบ เอาแบบขนมไปนะแล้วก็ บางอย่างอะพี่ขอเอาออกนะแบบว่าเอาเท่าที่แบบมันจำเป็นจริงๆประมาณนั้นไงอันนี้คือที่บอกน้องไปแล้วก็น้องก็หันมาบอกหนูว่า เจอกันที่อังกฤษนะครับแล้วหนูอะฮะ หนูก็เลยหันไปบอกน้องว่าหนูอยากเรียนอังกฤษเหรอ น้องก็บอกว่า อืมใช่ครับอะไรอย่างเงี้ยไงก็เลยหันไปบอกน้องว่าดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยหันแบบไปคุยกับแม่น้องแม่น้องก็ยื่นบัตรคนพิการมาให้หนูก็อึ้งว่าแบบอะไรอีก <laughs> หนูตกใจมาก แม่น้องยื่นบัตรคนพิการมาให้แล้วก็พูดว่าน้องไปเรียนไม่ได้นะน้องเข้าโรงเรียนได้แต่น้องไปเรียนต่างประเทศไม่ได้ ทุกอย่างมันอึ้งมากมันแบบก็เลยแอบกระซิบข้างห้องน้องไปว่าแบบ หนูโตขึ้นมันมีโอกาสอีกเยอะแล้วที่แบบหนูจะได้แบบไปทำในสิ่งที่หนูอยากทำอ่ะหนูไปเรียนอังกฤษได้เว้ยแบบเชื่อพี่แบบพี่เชื่อ ในตรงนี้แล้วก็แม้ว่าหนูจะเป็นอะไรอ่ะยังไงหนูก็ไปได้อะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นวันเกิดที่ <laughs> คือหนูกลับมาแล้วหนูแบบโอ้ หนูไม่กล้าบอกใครเลยแบบในคนในครอบครัวก็ไม่รู้ว่าเขาจะดูคลิปนี้ไหมแต่ก็ จงรู้ไว้ว่าลูกคุณเสียค่าโง่แล้ว <laughs> แต่ก็โอเคแล้วก็โอเค ไม่รู้ดิหนูคงเชื่อใจคนยากมากกว่าเดิม โตขึ้นโตขึ้นจริงๆอ่ะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นไม่เด็กอ่ะ เปิดโลกมากเลยค่ะ นั่นแหละค่ะหนูจะมาไลฟ์แค่นี้แหละค่ะ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่อยู่แล้วเดี๋ยวหลุดเยอะอีกโถ